เต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าได้มาฉลองวันเกิดกับแฟนๆครับแล้วก็มีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายครับก็
ถูกต้องถูกต้อง
หาโอกาสมาจัดปาร์ตี้แล้วครับ
วันเกิดพี่เวย์เหรอคะหรือว่าวันเกิดวง
วันเกิดวงครับวันเกิดวงวันที่ 29 มีนาครับก็เลยจัดวันที่ 18 นี้ครับ จัดก่อนครับผม
กี่ปีแล้วคะ
23 ปี thaitanium ครับผม รา
แต่ว่ามีความพิเศษแน่นอน
แน่นอนครับวันนี้เต็มเอียดไปด้วยโอ้โหพี่น้องทุกคนมาช่วยกันเฉลิมฉลองวันเกิดของไทเทครับ
ใช่มีเยอะมากเลยนะ มีตั้งแต่
ทุกรุ่นเลยครับมีกันเนอร์มี
ใช่
Hype Train มี Def Jam มี Park Mindset มีWonder Frame กระแตมีอิงฟ้า นะครับ Sorry 2P หายไวๆมึง <laughs> ไอ้โต้งไอ้โต้ง
อันนี้ได้เป็นการรวมตัวกันในรอบนานแค่ไหนครับที่แบบไม่ได้แบบเต็มวงแบบฟูขนาดนี้
จริง ๆ ก็รวมกันมาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้จัดปาร์ตี้แบบนี้มานานแล้ว
ครับ
ค่ะจัดเต็มแน่นอนคืนนี้
ครับผมแน่นอนครับ
พูดถึงทะลึ่งเวอร์ชันล่าสุดหน่อย
ทะลึ่ง Baby ครับก็คือเราพูดกันแบบเร็วๆนะครับ คือทะลึ่งอ่ะเมื่อ 18 ปีที่แล้วเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของไทเท
Yeah.
นะครับก็ ทำให้เราเป็นแบบที่รู้จักถึงทุกวันนี้แล้วก็20 18 ปีผ่านมาเขาก็ยังเปิดเพลงทะลึ่งอยู่ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เปิดทะลึ่งสนับสนุนไทเท ก็เลยอยากจะรีเมคทะลึ่งมาเป็นทะลึ่ง Baby revamp ใหม่ เพราะว่าทำงานร่วมกันเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าชอบร้องเพลง เขาอยากทำเพลง ก็เลยชวนน้องมาทำเพลงเลยครับ
ทั้งหมดมี guest กี่คนนะคะในเพลงล่าสุด
ในเพลงอะครับมีทั้งหมด
มี 2P ด้วย มี Fix ด้วยมีสลันด้วย
ใช่ ครับ and Boss on the Beat ครับ
แฟนๆตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ มันมีท่าเต้นให้เขาแบบว่า engage ด้วยนะครับก็จะมี twerk challenge ที่นำ
คนก็เล่นกันเยอะมาก
เนี่ยนำโดยอิงฟ้าครับ
ค่ะแล้ว
กระแสก็ดีครับ
ทำได้ไหมคะแบบ challenge
อ่ะ ให้นักเต้น
ให้สาวๆดีกว่า
ให้สาวๆดีกว่า
อันนี้เราก็ดูอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะ
คืนนี้ก็จะเป็นแสดงสดครั้งแรกของ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ครบรอบ 23 ปีแล้วมันจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้แบบ
มีคอนเสิร์ตเอาแบบ music
มีครับมีครับกำลังคุยกำลังดีลอยู่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหนอาจจะท้ายปีต้นปีหน้า
แต่ยังไง Rolling Loud ก่อนเนาะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
April 13 14 15 Legend Siam.
Yeah.
Please everyone come
ครับ
and party with us.
แล้วก็มา baby ใหม่ของเราก็คือ Titanium Power นะครับ Energy Drink ของเรานะ Vitamin Drink อันนั้นลูกจริงๆ
อ่ะไม่ใช่ลูกสาว อ๋อโอเคโอเค
อันนั้นเป็น baby เขาเรียกว่าธุรกิจใหม่ของพวกเรา thaitanium นะครับผม
ฝากด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ในนามวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะ น้องๆเอามาขวดนึงให้พี่เขาดูหน่อย
เอามาให้พี่ด้วยเพราะมันร้อน
แจกแจกเลย
เออเอามาแจกเลย
ไม่แล้วไปไงมาไงถึงได้ทำตรงนี้คะหรือว่าเราแบบจะได้แบบ energy drink ให้
เอาเวลาให้เวลา
คือ มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัว อยู่ตลอดครับ เวลาเราไปทำงานหรือเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตหลังเวทีมันจะมีแบบว่าเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าเครื่องดื่มชูกำลังเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่เยอะ
ก็ไม่อยากขายเหล้าก็เลยอยากจะลองขาย energy drink ดูครับ
แล้วอันนี้มันร้อนไปนานเนี่ยครับหรือว่า
ร้อนไปนะสาม
3 เดือน 3 เดือน3 เดือนนิดๆครับ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะครับดีครับก็ทั่ว
ดีครับ
7-Eleven นะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจัดจำหน่ายแบบแถวประเทศใกล้ๆครับ
แต่หลายคนแบบว่าเพื่อนๆทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีแบบปัญหาอะไรเงี้ยเรา
conflict อะไรเงี้ยกลัว
มีไปแล้วครับ กลับมาแล้วครับแล้วก็ทำต่อครับ
จริงเหรอ
หาทำใหม่ทำใหม่
จบ ทำใหม่ครับก็
หาเรื่องใหม่หาเรื่องใหม่
หา เรื่องใหม่ครับ
แสดงว่าก็มีปัญหากันอยู่บ้างก็
ก็มันใน 23 ปีที่ผ่านมามันก็เคยมีปัญหาครับ แล้วก็เราก็เป็น Family ซึ่งเราก็คุยกัน communicate กัน แล้วก็เคลียร์กัน แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาลุยกับ Power Titanium ไทย
<laughs>
ค่ะรวยรวยกันหรือยังคะแบบว่าทำธุรกิจแบบนี้
โอ้ยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม
เอเมน
I'm sweating.
อ๋อ
<laughs>
ค่ะลงทุนไปเท่าไหร่คะ10 ล้านอย่างนี้ไหมคะ
ลงทุนก็เยอะๆอยู่นะ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
มี partner ด้วยครับ มี partner ครับ
ใช่ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เราก็คือเคลียร์ใจกัน100%แล้วแบบว่าไม่มีการแบบแตกอีกแน่นอนแบบว่าแบบมีปัญหาอะไรกันอีกแน่นอนแล้วหลังจากเนี้ยแน่นอนแล้ว
เดี๋ยวให้มันผ่านไปอีก 20 ปีค่อยค่อยว่ากันครับแล้วค่อยค่อยค่อยแตกกันใหม่
อีก 20 ปีค่อยว่ากัน
แล้วก็เริ่มกลับมา ทีนึงครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ happy ดีทุกคน เลย
We good. We celebrating 23 years.
มันจะมีอันนึงมันจะมีอันนึงที่แตกก็คือพันล้านแตกนะครับ
อ่าฉลองแล้วค่อยฉลองกัน
ครับผม
ครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นรบกวนถามแบบเป็นคุณพ่อแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อ่ะ ก็ดีมากๆเลยครับ แต่เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อย happy แล้วก็มีความสุขมากๆฟูมากครับ
ค่ะ
happy มากครับครับผม
ก็มีเวลาเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็มีครับมีบ้างครับ <laughs> แต่คุณแม่เขาจะ
ค่ะ
มีเขาเรียกว่า
มีเวลามากกว่า
มีเวลามากกว่า ใช่ครับผมฮะ
พี่ขันก็เลยเหงาคนเดียวป่ะคะตอนนี้
ไม่เหงาครับอยู่กับเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็เลี้ยงหลานไปก่อนครับ
อ่าฮะ
ลองชิมดูก่อนว่ามันยากลำบากขนาดไหนครับ
yeah.
จีบ
อ่ะชิมสิ
ค่ะก็คือเขาก็มีครอบครัวกันไปแล้วแบบมีแบบเพื่อนๆอยากให้มีแฟนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ฮะ ครับไม่มีใครเขามาสนใจผมเขาก็ต้องไปดูลูกเขาครับ
แบบพูดแบบน้อยใจนะ
ค่ะแต่พี่เบย์ให้เทคนิคไหมคะในการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกพี่
อืม ลูกพี่ผ่านไป10 ปีแล้วก็คนละวัยกันแล้วอะ แต่ก็ให้เขา ก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ได้นอน เยอะๆ
ผมเข้าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าที่มันพูดสมัย10
เตรียม
ปีที่แล้วเป็นยังไง
ค่ะแต่ว่า
แต่มีร้องเพลงอะไรให้ลูกแบบฮิปฮอปอะไรให้ลูกฟังไหมแบบว่าให้ลูกแบบซึมซับอะไรเลยไหม
โอ้ มี ทุกวันเลยครับ
Wheels on the bus go.
กล่อมทุกวันเลยครับ
Baby Shark
Rosabella Rosabella
แล้วก็อยู่ใน playlist
Daddy's go Daddy's go
ตามไปด้วย
นี่แต่งเองใช่ไหม
แต่อย่างเงี้ย
ฟรีสไตล์เลยฮะ
เออ
คืนนี้ถึงกี่ทุ่มคะเอ้ยถึงตีเท่าไหร่
คืนนี้ถึง5 ทุ่มครับที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปต่อก็ค่อยว่ากันครับ
เอออ่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมคะอ่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ จริงๆ นะครับไทเทไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพวกคุณ แล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่สนับสนุนไทเทมาตลอดนะครับ
อยู่กันมาอยู่กันมายาวนานมาก
ดูดิดูมากี่กล้องยังมาเพื่อไทเท Thank you
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมาก
so much.
ๆ ครับผม
ก็ get some free power drink and then have fun.
Let's party!
ครับ